สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ Flower&Garden by Ponchanok นะคะ มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้คุณครูอยู่หน้าตำหนักขององค์พระพันปีหลวงนะคะ ในจังหวัดอุบลราชธานีเขื่อนสิรินธรนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ คุณครูจะพามาดูบรรยากาศค่ะ สวยมากเฉพาะตัวอาคารสวยมากและขลังมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยจริงๆนะคะ ตลอดแนวเลย เป็นที่พักของ พระพันปีหลวงนะคะ เมื่อใดที่ราชวงศ์เราได้เสด็จมาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็จะมาพักที่นี่นะคะห้ามอนุญาตขึ้นบนอาคารก่อนได้รับอนุญาตนะคะ คุณครูพามาดูชมสวนร่มรื่นสะอาดเขียวขจีไปด้วยต้นไม้นะคะ ดอกไม้ที่สวยงามนะคะ มีส่วนใหญ่จะเป็น ดอกไม้ที่เป็นบ่งบอกถึงสีสันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ คุณครูไม่ได้เอาขาตั้งมานะคะ ก็เลยจะต้องเดินมีความ กระเทือนนิดหน่อยนะ เนี่ยค่ะสวยมาก เป็นสันเขื่อนนะคะ เป็นบริเวณที่เขื่อนเก็บน้ำแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่คือ เป็นเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ที่เกาะต้นไม้อยู่คงจะนานปีแล้วนะคะ สังเกตได้ที่โคนนะคะ จะดูเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ปีแหละค่ะต้นนี้นะคะ อันนี้เลยเขากวางค่ะ เขากวางต้นนี้สมบูรณ์มากค่ะ เห็นไหมคะ สมบูรณ์มากและอายุเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะกระเปาะด้านล่างเขาค่ะตรงเอวค่ะ สวยเขียวขจีแบบสดชื่นมองไปแล้วสดชื่นเลยนะคะ นี่เลย ค่ะเนี่ย เขากวางนะคะ ด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงกระเปาะตรงเอวเขาก็จะเหมือนด้านในจะเป็นฟองน้ำเพื่อเก็บน้ำฝนนั่นเองนะคะ เขาจะเก็บน้ำฝนไว้เพื่อเก็บน้ำไว้เพื่อความชุ่มชื้นของลำต้นเขานะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกเขากวางนะ เกาะอยู่บน ต้นโพเปล่าคะน่าจะต้นโพนะต้นนี้ค่ะ สวยจริงๆและ การวางแผนในเรื่องของการจัดสวนนะคะ สวยมากยอมรับฝีมือคนจัดเลยค่ะอันนี้เป็นต้นไม้ ตอไม้นะคะเกาะด้วย กล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆนะคะ สีสันสวยงามพอดีเป็นช่วงของฤดูช่วงนี้ค่ะ ช่วงฤดูของกล้วยไม้ที่แตกดอกนั่นเองนะคะ นี่เลย อันนี้เตยทองค่ะ สีสันสวยงามนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะเนี่ยนี่เลยค่ะ เป็นจุดที่ นั่งชมวิว ริมชายหาด ริมแม่น้ำ ริมน้ำนะคะ สวยงามมาก ดู กล้วยไม้ช่อนี้ค่ะ สีเหลืองเห็นไหมคะสวย สวยมากยาวใช่ไหมคะช่อยาวเลยสมบูรณ์มากเลยนะคะ เอาละนี่เลย ไม่ได้ทักทายกันนาน ท่านใดสนใจก็มาชมได้นะคะ พร้อมที่พักนะคะ มีร้านอาหารมีที่พักพร้อมติดต่อที่การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โอเค ประมาณนี้ช่อนี้ สวยมาก ต้นนี้ค่ะจันผา ต้นนี้นะคะ ถ้าให้คุณครู กะอายุนะคะไม่ต่ำกว่า10 ปีค่ะ มากกว่า10 ปีนะคะ มากกว่า10 ปี เพราะว่า ดูโคนดูทรงเห็นไหมคะจันผา โคนทรงเขาแก่มาก ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ต้นใหญ่มากเลย นี่เลยค่ะกล้วยไม้สวยมากค่ะ สีม่วงอ่อนนะคะ วันนี้คุณครูมาดู คุณครูคนพี่น้อง มีอยู่ท่านหนึ่งที่รู้จักกันสมาชิกบอนสี เขาบอกว่าที่เนี่ยค่ะมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ปลูกโดย พระพันปีหลวงนะคะทรง ให้นำมาปลูกจากต้นไปเป็นต้นไม้จากนราธิวาสใบสีทอง ใบร่วงมาจะเป็นสีทอง คุณครูก็พยายามที่จะเดินหานะคะ หรือ กระเจียวนะคะ กระเจียวที่เอาไว้ตกแต่งนะคะขาดไม่ได้นะ นี่เลยค่ะ คุณครูเดินตามหาก็หาไม่เจอก็เลยว่า คงไม่ใช่บุญวาสนาเราก็เลย ได้พาชมสวน มานี่เลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ให้ขึ้นนะ โอเค มามุมนี้ค่ะ นี่สระน้ำนะคะหน้าโอ้โหอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้อากาศสวยมากอากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบายมากนะคะ นี่เลยบรรยากาศโดยรอบ อันนี้ประตูทางเข้านะคะ เขาให้เข้ามาชมได้แต่ทุกท่านเข้ามาชมก็รักษามารยาทเนาะไม่เด็ดต้นไม้ ไม่เด็ดดอกไม้ ชมได้นะคะ นี่เลย สวยค่ะสวยมากชุ่มฉ่ำเดี๋ยวจะให้ดูวิวแบบไกลๆนะคะ นี่มีพี่ช้างน้อยด้วยสวัสดีครับ เลยเดี๋ยวมาดูมุมกว่ามุมบนกัน อันนี้มุมข้างๆด้านหน้านะคะมุมนี้มุมด้านหน้าเนี่ยค่ะดอกไม้สวยมาก นี่เลยสวยจริงๆนี่เลยค่ะ นี่มุมกว้างนะคะ โอเค มุมด้านทางเข้าค่ะ ไหมคะสวยมากเลยค่ะสวยมาก มีต้นตาลด้วย มีต้นตาลนั่นอยู่นะคะวันนี้ Flower&Garden by Ponchanok ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยค่ะทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ